ผลความดีที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจ ทำความดีเลิกความชั่ววันนี้ ขอบุญตรงนี้ จงตัดเวรตัดกรรม สร้างบุญกุศลราศี ความดีแก่ข้าพเจ้า เจตนากรรมตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ขอเป็นอโหสิกรรม ขออานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้าตั้งใจทำความดีเลิกความชั่ว ส่งให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด ให้เราทั้งหลายลงว่านะโมสามจบพร้อมกันดังๆ 1 2 3 ขึ้นกายตรงว่าตามนะลูกอิมานิ มะยังพันเต มะนานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะนานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ดวงจิตดวงใจ รูปหัวใจของข้าพเจ้า เพื่อทำความดี เลิกความชั่ว ขอพระสงฆ์ จงรับ ดวงจิตดวงใจ รูปหัวใจของข้าพเจ้า เพื่อทำความดี เลิกความชั่ว ขอบุญนี้ จงส่งผลให้ ข้าพเจ้า ญาติทั้งหลาย จงมีแต่ความสุข ความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด สาธุ